ขอผู้วันนี้อยู่กับผมเองนะครับ ขี้เกียจไปโรงเรียนสตอริโอวันนี้ครับ ผมจะมาไปเอ่อไปเรียนปรับพื้นฐานนะครับผมวันแรก แล้วก็ไปวันเดียวนั่นแหละ คือผมเนี่ยเพิ่งอาบน้ำเสร็จ เออเพิ่งใส่เพิ่งร้อยเชือกรองเท้าเสร็จ แล้วก็รอแม่ เออ รอแม่ คือผมไม่รู้ว่าวันนี้ผมจะเจออะไรบ้างนะก็ โอเคครับผมยังไม่ได้กินข้าวเลยเอาเอาไปว่าไว้เจอครับวูบโอ้อะไรอ่ะโอ้ไม่ปิดของเขาเลยโอ้ โอ้โหวันนี้อยู่กับผมเองครับ
หนึ่งทับ
ผมถึงโรงเรียนละ
หนึ่งทับสองอยู่ไหนก็ไม่รู้ครับ
ผมอยู่กับเฮียกูปิดทำเฮียอะไรเนี่ยผมอยู่กับน้องเพชรนะครับผม
เออเพชรมึงเชื่อไหมว่ากูมีไอ้แต้มโล่สี แต้มโล่ด้วย เพชร มึงเชื่อไหมว่ากูมีแต้มโล่
จริงเหรอ
ผมนี่ท้อเลยครับทุกคนผม
นี่ไง
ผมมีเพื่อน ผมมีเพื่อนผู้ชายคน ผมไม่มีเพื่อนผู้ชายในห้องเลย
จริง
อืม
ผมก็เคยครับ
ผมเป็นกันเลยครับ
Huh?
แล้วก็ถึงเวลาเรียนครับ แล้วที่ตอนเรียนเนี่ยผมก็ไม่ได้ถ่ายนะเพราะว่าแบบ เออเอาตรงๆก็คือไม่กล้าหยิบขึ้นมาถ่ายตอนครูอยู่อันนี้คือครูออกไปรับโทรศัพท์แกผมเลยแอบหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายให้ทุกคนดูครับ ก็ ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเลย ตอนไปตอนกินข้าวเลยกันเพราะว่าตอนนี้กำลังตัดก็หิวข้าวกันโอ้ วันนี้ครับวันนี้เราจะมากิน
มาม่า
เออใช่มาม่ากับน้อง
สุดหล่อครับ
น้องอัญมณีนะครับ
กูตื่น เฮ้ยก้มหน้าไว้จะรุ่นใหญ่ จะรุ่นใหญ่ แต่ต้อง
ผมบอกเลยนะครับว่าตอนเรียนเนี่ยผมไม่รู้เรื่องเฮียอะไรทั้งนั้นนะผมหวนสู่ผมหัว
พวกกูก็เหมือนกัน
ผมหวนคือสู่มังกี้ครับ
เน็ตมันไม่มีอ่ะ
แล้วทำไมตูใส่น้ำน้อยจังวะ
ไอ้เหี้ยมันก็น้อยเกิน
อะไรมึงมึงบูลลี่กูเหรอ เอาเป็นว่าครับคือเอาง่ายๆคืออร่อยครับ ก็อย่ารู้ครับโซเดียมมันเยอะมันอร่อยมอมมอมยำยำยำ <coughs> แล้วจากนั้นนะครับผมก็ทำการเรียนก็เล่นเดินเล่นอะละละแล้วก็ไปขึ้นห้องนะครับ แล้วก็เรียนโอเค และอย่างนึงคือตอนเรียนภาคไหวพายุเข้าโอ้โหพายุแบบฝนกระหน่ำแบบปัมปัมเลยอะ
What the hell? Oh my God.
นะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้คือหัวเปียกเลยฝนตกหนักมากไม่เชื่อดู คือผมอยากจะบอกว่าวันนี้ผมเรียนพอได้ ใช่ผมเรียนพอได้ และมันก็สนุกระดับหนึ่ง ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ไม่ได้มีอะไรบ้างแล้วก็ถือว่าโดยรวมครับผมเรียนได้ แต่อนาคตไม่แน่ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้ก่อนครับ บ๊ายบาย